และรัฐบาลโจรชาตะไม่รู้แต่มรณะวันที่8นำคนของแผ่นดินลูกหลานย่าโมใส่เสื้อแดงทุกคนออกมาร่วมใจร่วมกายกันทุกกลุ่มเลยนะคะ
หอบฝันเปื้อนน้ำตา เพียงดวง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ รายการจริงไม่เคยตาย จะคงดำรงไม่สิ้นดับ ความจริงวันนี้ ความจริง
ต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้
ความจริง ความจริงวันนี้ ความจริงวันนี้ เสื้อแดงแข็งแรงจริงหนอ
ครับ ขณะที่เห็นอยู่นี่นะครับ ประชาชนชาวเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยนะครับเอาหัวหน้าอำมาตย์กับรัฐบาล นะครับ ครับขอให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยลุกโชติช่วง
พี่น้องครับ สัจจังเวอมตะ วาจาจริงนั้นยิ่งใหญ่ วาจาดำรงไม่สิ้นดับ อธรรมต้องยอมย่อยยับ ความจริงวันนี้ ความจริงวันนี้ ความจริงประเทศไทย